ชีวิต ของคน ที่แก่ แล้ว แดดก็ออกไม่ได้กันนะแม่มึงก็
หน้าแอบแบ๊วสวย
ชี วิตของคน
พูดซะ
ที่แก่
เดี๋ยวหนูเตะ
แล้ว ดุจเช่น ดังแก้วกิริยา ดุจต้น หญ้า หน้าแล้ง มีแต่เหี่ยวแห้งแร้นแค้น
ไปทำอะไรมาได้เหรียญทองลูก หนูไปวิ่งมาหรือเปล่าคะ
ขณะเวลาเห็นหน้าลูก ก็พอคลายทุกข์ ลงไปบ้าง พอลูกห่าง ใจเหี่ยวห่อ คิดถึง แต่พ่อขุนแผน
ทำไมจ๊ะ ขึ้นไปร้องบนชั้นดาดฟ้าฉันก็ต้องลงใต้ดินเลย
ฝ่ายจึงชมเจ้า ลาวทอง
ว้ายเส้นเสียงเดียวกัน
อยู่ๆกันไปแล้วมันก็จะร้องได้เอง
กัดได้ ดีนะว่ามยุรีนะเสียงก็ไม่ดี ถ้าเขาเสียงดีแล้วก็นับไม่ออกด้วยเชียว
เดี๋ยวลองดู
เนี่ยกำลังแอบเกลียดอยู่ว่าแหมขึ้นจะสูงแล้วเราจะต่อยังไงไปได้นะ
ไปได้ไปได้
อุ้ยกระบังลมดีทีเดียว ฝ่ายชมเจ้า ลาวทอง ทั้งพี่ทั้งน้องก็ไม่มี เหมือนหัวปรีจอมปรัก ไม่มีทั้งรากทั้งแก่น อาศัยแม่แก้ว กิริยา เป็นคู่ปรึกษา ยามเศร้า เขาสอนให้เรา อดทน เพราะว่าเป็นคนต่างแดน
สะพ้ายที่ดี คือสีมาลา
ดีแบบเราหญิงตาย
เมียของ
ลูก
อะไรนะจ๊ะแม่
หนูยังผักไข่แม่จะพูดอะไรก็แม่ก็เลยเปื่อยไป เพราะถ้าเกิดว่าเขาเสียงดีอย่างเราเนี่ยนะ
ทำไมล่ะจ๊ะ
มันแอคตายเลย
แน่นอน
สะพ้ายที่ดี คือสีมาลา เมียของพ่อจ๋า จะเหมือนไว้ คอยเฝ้าดู อยู่ไกลๆผัวสอนไว้ จำแม่นให้ ปฏิบัติ แม่ ผัว ให้เหมือนแม่ตัว ของตน เมื่อท่านบน ว่าเมื่อยลา
ทำไงลูก
ก็คอยบีบขาบีบแขน
สมัยนี้มันยังจะมีอยู่ไหมแบบนี้ ถ้ามันมีแบบนี้ลูกชายหรือสามคนยกให้เลยนะ กลัวว่า
บอกว่าอะไรจ๊ะ
เวลาลูกไม่อยู่ มันถามเราว่าเรากินข้าวหรือยัง แล้วบอกยังไม่กินมันตบด้วยจานข้าวทำยังไง ถึงไม่ยอมให้ลูกมีเมียในทุกวันนี้มันมีจริงแล้วลูกที่หนูพูดเนี่ย
นะจ๊ะแม่
หนูมีผัวหรือยัง
แม่สี มาลาเจ้าก็ดี สมแล้วที่เป็นสีสะพาย ถึงผู้ใด ใครจะดี ก็ยังไม่มีเหมือนแม่ แม่ชื่นชอบขอบใจ ที่เอาใจ ใส่แม่ทั้งสอง อยากตอบสนอง ความดี แต่แม่ ไม่มี เงินแสน แม่ไม่มีเงิ นจะมอบให้ มีแต่ น้ำใจ ตอบแทน
ทำไมเพิ่งบอก
ทำไมเล่า
ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ย
รู้อะไรจ๊ะ
ก็เพิ่งรู้ว่ามีแต่น้ำใจไม่มีตังค์ให้ฉันมาอาศัยอยู่ ก็เมื่อกี้กรอนก็บอกว่าอาศัยแม่แก้วไทยชัดแจ๋วเลย เมื่อก่อนนี่พูดไทยไม่ชัดนะ
เดี๋ยวนี้ล่ะ
วันนี้จ้ะแม่
พูดชัด
แม่วันนี้จ้ะ
อ้า
เอาสวัสดีลูก
วเด็กๆไอ้นี่คนที่ปากร้ายหนูมันก็
วันนี้จ้ะป้า
โอ้ยหนู
เดี๋ยว ตอนนี้ลูกมาแล้วไอ้นี่มันปากร้ายตัวดีไม่ได้ไม่ได้ หนูตายแล้วหนูไปไหนมาลูกทำไม
พ่อคุณของแม่
ถึงไม่มาหาแม่แม่นะคิด
ไอ้หนูเอ้ย
ถึงที่สุด
ไอ้หนูแม่ก็คิดถึงเหมือนกันนะลูกนะ
หัวใจของแม่ แม่เนี่ยนะเฝ้าภาวนาเข้าห้องพระว่าหนูเป็นอะไรล่ะคะ
อ้าว อะไรคะเนี่ยพี่เหล่าทอง
ฮะ
ลูกอีฉันนะ
เหรอ
ป้า
เจ้าค่ะ
ป้าป้า
ป้า
ป้ามานี่ป้าป้า
เห็นไหมนั่นไงไอ้คนนั้นมันไง
นี่ ให้แม่ลูกจริงๆคุยกันเถอะ
ไอ้คนนั้นไง
ป้ามาคุยกับหนูนี่มา
ไอ้คนนี้ไงไอ้คนนี้แหละ
คนนี้ทำไมคะ
ทำไมอ่ะ
ปากมันที่สุด
ป้ามานี่ดีกว่า
ไม่ได้เราจะเข้าไปหามันไม่ได้ ถ้าเราเข้าไปหามันเมื่อไหร่เนี่ยไอ้พี่เลี้ยงอีก3คนเน่าเลยนะ เพราะเราก็ไม่ยอมมันก็ไม่ยอมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องตายกันไปข้างนึงเชียว
ป้า ป้าดูแลสุขภาพป้าเนี่ย
ป้าอะไร
ป้าทำประกันยัง
ป้า
ทำประกันยังป้า
ทำแล้วไอ้หนูมันทำให้อ่ะ
ไม่ต้องตรวจเลยนะ
ทำไมอ่ะ
อาวุโสโอเคได้เลย
อาวุโสโอเคเลยนะ
นี่แม่แก้วกิริยาตอนที่เธอเบ่งพระพลายชุมพลเนี่ย
แม่
ทำไมจ๊ะ
หนูลืมไปแล้วเหรอ
ลืมว่าอะไรจ๊ะ
ว่าเจ๊เจ๊เอาผ้าคล้องคอให้หนูเหนียว
โอ้
เพราะฉะนั้นเจ๊เจ๊ก็ต้องมีส่วน
แต่ที่น้องเห็นเมื่อสักครู่นี่น่ะ
ทำไมล่ะคะ
มันเกินลูกนะเจ้าคะ มันเกินลูกเจ้าค่ะ
เบ่งก็ช่วย เลี้ยงก็ช่วยบดกล้วยป้อนข้าวเลี้ยงมาโตแล้วก็หวังจะได้มั่ง
เดี๋ยวนี้แม่เขาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วลูก
พายชุพล พายชุพล
แม่เขาเปลี่ยนชื่อใหม่ทำไมเดี๋ยวฉันข้องใจ
ทำไมเอานี่ไม่เอานิสัย
เดี๋ยวนี้แม่เขาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วลูก
ชื่ออะไรจ๊ะแม่
จะเรียกเขาราวก็ไม่งาม
ไม่งาม
จะเรียกเขาทองมันก็ยังไงอยู่
ไม่ดีเชย
เดี๋ยวนี้ก็เรียกว่าแม่หื่นลูก แม่หื่น
แหละ แหละ ที่สุดเอ้ยหมาเป็นยังไง
เอานั่งก่อนลูกนั่งก่อนลูก
แม่
ลูกไปไหนมาไหนกัน
เป็นไงบ้างลูกมาเหนื่อย
พี่มีธุระอะไรรีบบอกดีกว่าเดี๋ยวตอนนี้ พ่อก็กำลังจะแย่แล้วเนี่ย
ทำไมอะพ่อเป็นไรลูก
เหรอ
ไปหาพ่อการก่อน
หมายความว่าไงลูก
พี่ว่าพี่พูดมากแล้วนะหนูพูดบ้างไหม
ฮะ
หนูพูดบ้างไหม
นี่มีอะไรกันพ่อเป็นอะไร
อ้าวไม่ต้องแย่งกันลูกมีอะไรกันลูกไม่ต้องแย่งกัน
พ่อเป็นอะไรพ่อเป็นอะไรพ่อเป็นอะไรบอกแม่
เอามาดีๆ
ข่าวดี
ข่าวดีข่าวเด่น
ที่บอกแม่ทั้งสองให้รู้ไง
ว่า
ตอนนี้ พ่อพระการบุรี
ฮะ
มาแล้ว
ว้าว
ว้าว มาแล้ว
โดนท่านแน่
โดนแน่จัดหนักเลย
เฮ้ยชอบ
สง
อย่าได้เจอกันเชียวคู่เนี้ย
สัยพ่อไม่ไหวแน่
บอกแล้ว ทำไมอ่ะ
พ่อถือไม้เท้าแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาก็ถือไม้เท้าเนี่ยเขาตบตา
ตอนพ่อพระการเนี่ย
แค่นะไม่อยากจะพูดนะลูก
ทำไมเหรอครับ
แต่ทำเป็นยักแย่ยักยันไปอย่างนั้น
อ๋อแม่
เวลาอยู่2 ต่อ 2ไอ้เรื่องแบบนี้เรื่องในมุ้งก็ไม่เอามาพูดกันนะ
อ๋ อโดนไม้เท้าพ่อเหรอ
แม่ไอ้เด็กคนนี้มันที่สุดนะ
พลายชุมพล
นี่
แต่ฉันอยากจะไปที่หลุมวันทองแล้วเกินเชียวไปกระชากหัววันทองตกสัก3
รีบมาหาแม่
ที
ตอนนี้พ่อพระ
พ่อลูกปากดีเหลือเกินเชียว
การน่ะอยู่ที่ท้องพระโรงหลวงแล้ว
เอาแล้วให้แม่ไปเหรอ
พระองค์ท่านน่ะมีรับสั่งให้แม่ทั้งสองขึ้นเฝ้าด่วนเลย
อุ้ยตายแล้วแม่แก้วกิริยา
เพราะว่าพวกชาวชวานะจะเอากรุงศรีอยุธยาเป็นเครื่องเดิมพัน
เพราะว่าอะไรลูก
แล้วอย่างนั้นแล้ว
แล้วลูก
มีการเปิดหีบพยนต์ไงแม่
โชคดีตรง แล้วจะโชคดีตรงไหนวะน่ะ
ก็ไม่รู้สิก่อนเปิดหีบอะพ่อพระการบอกว่าอยากเห็นหน้าพ่อเอ้ยเห็นหน้าแม่ทั้งสองก่อน
อ้าว อยากเห็นหน้าแม่ทั้งสอง
อุ้ยใช่
แล้วเดี๋ยวก่อน
เราเนี่ยไม่ค่อยได้เคยเข้าเฝ้า องค์สมเด็จพระพุทธศาทำไม
นี่เดี๋ยวก่อนนพรัตน์ก็บอกว่า เปิดแต่หีบแม่
เราอุตส่าห์ไม่ on air ไม่นะลูกฉันไม่ใช่คนอย่างนั้น
แบบนั้น
แบบไหน
ก่อนจะเปิดหีบเขาอยากจะเปิด
อ๋อจะดูหีบแม่ก่อน
มาอีกคนแล้ว
ไม่
มาอีกคนนึงแล้ว
อย่าไปเชื่อในสิ่งที่เห็นบางทีมันไม่ใช่ ไอเนี่ยแน่นอนคนนี้เขาแน่นอนเขาโล เป็นประจำอยู่แล้ว ไอ้นี่มันแอบโล แม่นะไม่ต้องมาเปิดหีบแม่นะมันหนีไหมล่ะ
อะไรนะ
กลัวพ่อจะหนีจะหีบแม่
เร็วแล้วแล้วชุมพลรีบ
แล้วก็
ไปเข้าไปแล้วลูกนะ
สีมา